สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีมื้ออากาศฮ้อนๆ นะครับ มีแต่เรื่องมีแต่ราวครับช่วงนี้ ก็เลยคึดฮอดน้องม่อนนะครับ มาหากินแซลมอน มื้อนี้ก็ตั้งใจสิขอบคุณนะครับ ผู้ติดตามที่ครบ 500 นะครับ ก็เลยตั้งงบในการกินอาหาร 500 บาทนะครับ มื้อนี้ก็เข้าร้านอาหารญี่ปุ่นนะครับ เป็นข้าวหน้าปลาไหลนะครับ ยำแซลมอน แล้วก็ปลาดิบรวมนะครับ เมนูอย่างอื่นก็หลายครับ แต่เฮาสั่งมาสามอย่างนี้ก่อนนะครับ ก็เนื่องจากเมนูที่สั่งก่อนหน้านะครับ เป็นเงิน 480 บาท ก็เลยเอาอีกอย่างหนึ่งให้มันครบ 500 นะครับ ก็เป็นซูชิ คำละ 20 บาทนะครับ ในส่วนของรสชาตินะครับ ยำแซลมอนก็รสชาติเข้มข้นนะครับ เปรี้ยวนำ เค็มตามนิดๆ นะครับ ปลาดิบรวมกันกรุบๆ ดีนะครับ มาแน่นๆ สาหร่ายกะมาตรฐานเขาสูงอยู่แล้วครับ ร้านใดก็เฮ็ดแซ่บนะครับ พอกิน นี่คำใหญ่ๆ จั่งซี้เลยนะครับ ในปลาดิบรวมสิมีทูน่า แซลมอน ปลาหมึกนะครับ แล้วก็ปูอัดนะ เท่าที่เห็น มื้อนี้มาคนเดียวครับ ถ่ายยากแน่ ถืกวาซาบิเข้าไปครับ ใหญ่กว่าหัวไม้ขีดหน่อยหนึ่ง แต่ว่าฉุนเหลือเกินนะครับ ต้องพักคราวหนึ่ง อากาศร้อนแฮงครับ นี่กินในห้องแอร์นะครับ แต่ว่ากะในห้องแอร์ก็ร้อนคือเก่านะครับ สังเกตว่าเสื้อเปียกนะครับ เหงื่อแตก ร้านนี้กะนะครับ อยู่ใกล้ๆ พลาซ่านะครับ เลยมานิดเดียว ติดถนนใหญ่ ชื่อร้านว่าซุปเปอร์แซลมอนครับ ผู้ใดอยากลองกะหาเบิ่งครับ